สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันถึงบทที่ หนึ่ง เรื่องเซตกันต่อนะคะ โดยบทเรียนในวันนี้นะคะ เราจะพูดถึงการ intersection กันของเซตค่ะ ซึ่งถือเป็นการดำเนินการอย่างหนึ่งของเซตนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูวัตถุประสงค์ของบทเรียนนี้กันดีกว่าค่ะ หลังจากที่นักเรียนเรียนจบบทเรียนนี้แล้วนะคะ นักเรียนจะต้องสามารถเขียนเซตที่ได้จากการ intersection กันของเซตได้ค่ะ และเชื่อมโยงความรู้นะคะ ระหว่างการ intersection กันของเซตนะคะ และแผนภาพเวนค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ กำหนดให้นะคะเซต A ค่ะ เท่ากับเซตของ หนึ่ง สอง สาม และ สี่ ค่ะ เซต B นะคะ เท่ากับเซตของ สอง สี่ หก และ แปด ค่ะ นักเรียนสามารถเขียนเซต C นะคะ ที่มีสมาชิกนะคะ เป็นสมาชิกของทั้งเซต A และเซต B ได้หรือเปล่าคะ เราจะเขียนเซต C นะคะ ได้เท่ากับเซตของ สอง และ สี่ ค่ะ เนื่องจากนักเรียนจะเห็นว่า สอง และ สี่ นะคะ เป็นสมาชิกนะคะ ที่อยู่ทั้งในเซต A และเซต B ค่ะ โดยเราจะเรียกเซต C นะคะว่า intersection นะคะของเซต A และเซต B ค่ะ ซึ่งเราจะเขียนแทนด้วยนะคะเซต A ตามด้วยสัญลักษณ์ลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็ตามด้วยเซต B ค่ะ ซึ่งในข้อนี้นะคะ intersection นะคะของเซต A และเซต B นะคะ จะมีค่าเท่ากับเซตของ สอง และ สี่ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูความหมายของการ intersection กันของเซตกันดีกว่าค่ะ intersection นะคะของเซต A และเซต B นะคะ คือเซตที่มีสมาชิกนะคะ แต่ละตัวเป็นสมาชิกของทั้งเซต A และเซต B ค่ะ ซึ่งเราจะเขียนแทนด้วยนะคะเซต A นะคะ ตามด้วยสัญลักษณ์ลักษณะแบบนี้ค่ะ แล้วก็ตามด้วยเซต B ค่ะ ซึ่งในที่นี้นะคะ คุณครูจะขอเรียก intersection ของเซต A และเซต B นะคะ อย่างสั้นๆว่าเซต A intersect กับเซต B ค่ะ โดยบทนิยามนะคะเซต A intersect กับเซต B นะคะ จะเท่ากับเซตนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยสมาชิก x ค่ะ โดยที่ x เป็นสมาชิกของเซต A นะคะ และ x เป็นสมาชิกของเซต B ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยดีกว่าค่ะ ให้เซต A ค่ะ เท่ากับเซตของ ศูนย์ หนึ่ง สอง และ สาม นะคะ เซต B ค่ะ เท่ากับเซตของ ศูนย์ สาม และ ห้า ค่ะ และเซต C นะคะ เท่ากับเซตของ สี่ และ ห้า ค่ะ จงหานะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ เซต A intersect กับเซต B ค่ะ ข้อที่สองนะคะ เซต A intersect กับเซต C ค่ะ เดี๋ยวเรามาพิจารณาข้อที่หนึ่งกันก่อนนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ เซต A intersect กับเซต B นะคะ ความหมายของเซตนี้นะคะ ก็คือเซตที่สมาชิกแต่ละตัวนะคะ อยู่ทั้งในเซต A และเซต B ค่ะ ซึ่งนักเรียนจะเห็นว่านะคะ สมาชิกที่อยู่ทั้งในเซต A และเซต B นะคะ ก็คือ ศูนย์ นะคะ และ สาม นั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ เราจึงได้ว่านะคะ เซต A นะคะ intersect กับเซต B นะคะ จึงมีค่าเท่ากับเซตของ ศูนย์ นะคะ และ สาม ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้อที่สองกันเลยนะคะ ข้อที่สองนะคะ เซต A intersect กับเซต C นะคะ ความหมายของเซต A intersect กับเซต C นะคะ หมายถึงนะคะ เซตที่ประกอบไปด้วยสมาชิกนะคะ ซึ่งสมาชิกเหล่านั้นนะคะ เป็นสมาชิกนะคะ ที่อยู่ทั้งในเซต A และเซต C ค่ะ ซึ่งเราพิจารณาเซต A และเซต C นะคะ นักเรียนจะเห็นว่าเซต A และเซต C นะคะ ไม่มีสมาชิกตัวใดร่วมกันนะคะ ดังนั้นนะคะ จึงไม่มีสมาชิกค่ะ ที่เป็นสมาชิกของทั้งเซต A และเซต C ค่ะ ดังนั้นนะคะ เราจึงได้ว่าเซต A นะคะ intersect กับเซต C นะคะ เท่ากับเซตว่างค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างถัดไปนะคะ ตัวอย่างนี้ค่ะ ให้เซต A นะคะ เท่ากับเซตของ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ไปเรื่อยๆค่ะ และเซต B นะคะ เท่ากับเซตของ สอง สาม ห้า และ เจ็ด ค่ะ จงหาเซต A intersect กับเซต B นะคะ เช่นเดิมค่ะ เราก็จะพิจารณานะคะ สมาชิกนะคะ ที่อยู่ทั้งในเซต A และเซต B ค่ะ ซึ่งนักเรียนสามารถตอบได้ไหมคะว่ามีสมาชิกตัวใดบ้าง ก็คือมี สอง สาม ห้า และ เจ็ด นั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ เราจึงได้ว่านะคะ เซต A intersect กับเซต B นะคะ เท่ากับเซตของ สอง สาม ห้า และ เจ็ด ค่ะ ซึ่งนักเรียนจะสังเกตเห็นว่านะคะ เซตของ สอง สาม ห้า และ เจ็ด นะคะ ก็คือเซต B นั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ เราจึงเขียนได้ว่าเซต A intersect กับเซต B นะคะ เท่ากับเซต B ค่ะ ซึ่งในกรณีนี้นะคะ นักเรียนสังเกตเห็นว่านะคะ สมาชิกทุกตัวของเซต B ค่ะ เป็นสมาชิกของเซต A นะคะ เราจึงกล่าวได้ว่าเซต B นะคะ เป็นสับเซตของเซต A ค่ะ จึงทำให้เมื่อเซต A intersect กับเซต B แล้วนะคะ ผลลัพธ์คำตอบจึงเป็นเซต B ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูความสัมพันธ์นะคะของแผนภาพเวนและการ intersection กันของเซตค่ะ กำหนดให้ U นะคะแทนเอกภพสัมพัทธ์ค่ะ เซต A และเซต B นะคะเป็นสับเซตของเอกภพสัมพัทธ์ U นะคะ โดยที่เซต A และเซต B ค่ะมีสมาชิกบางส่วนร่วมกันนะคะ นักเรียนสามารถเขียนแผนภาพเวนที่เซต A และเซต B มีสมาชิกบางส่วนร่วมกันได้หรือเปล่าคะ แผนภาพก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ซึ่งแผนภาพดังกล่าวนะคะ นักเรียนสามารถแลเงาบริเวณที่เซต A และเซต B มีสมาชิกบางส่วนร่วมกันได้หรือเปล่าคะว่าเป็นบริเวณไหนอลองแลเงาดูเลยค่ะ ก็คือบริเวณนี้นั่นเองค่ะ บริเวณนี้นะคะเป็นบริเวณที่สมาชิกแต่ละตัวนะคะเป็นสมาชิกของทั้งเซต A และเซต B ค่ะ เราจึงเรียกบริเวณนี้นะคะว่าเซต A intersect กับเซต B ค่ะ ถัดมานะคะ เซต A และเซต B นะคะเป็นสับเซตของเอกภพสัมพัทธ์ U นะคะ โดยที่เซต A และเซต B ค่ะไม่มีสมาชิกร่วมกันนะคะ แผนภาพก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ นักเรียนก็จะเห็นว่านะคะไม่มีสมาชิกตัวใดนะคะที่เป็นสมาชิกของทั้งเซต A และเซต B ค่ะ ดังนั้นนะคะเราจึงกล่าวได้ว่าเซต A intersect กับเซต B นะคะเท่ากับเซตว่างค่ะ แผนภาพถัดมานะคะเซต A และเซต B นะคะเป็นสับเซตของเอกภพสัมพัทธ์ U ค่ะ โดยที่สมาชิกทุกตัวของเซต B นะคะเป็นสมาชิกของเซต A ค่ะ แผนภาพก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ก็คือวงกลมที่แทนเซต B นะคะจะอยู่ภายในวงกลมที่แทนเซต A ค่ะ ซึ่งข้อความนี้นะคะเราอาจจะกล่าวสั้นๆว่าเซต B เป็นสับเซตของเซต A ก็ได้ค่ะ นักเรียนคิดว่านะคะ มีสมาชิกซึ่งอยู่ทั้งในเซต A และเซต B หรือเปล่าคะ จากแผนภาพนี้ คำตอบคือมีค่ะ และเราจะแลเงาบริเวณใดคะ ก็คือบริเวณนี้นั่นเองค่ะ เพราะบริเวณนี้นะคะเป็นบริเวณที่สมาชิกแต่ละตัวนะคะเป็นสมาชิกของทั้งเซต A และเซต B ค่ะ บริเวณนี้นะคะเราจึงเรียกว่าเซต A intersect กับเซต B ค่ะ ซึ่งในแผนภาพนี้นะคะเราจะเห็นว่าส่วนที่แรงเงานะคะก็คือเซต B ค่ะ ดังนั้นนะคะในกรณีนี้นะคะเซต A intersect กับเซต B นะคะจึงเท่ากับเซต B นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างที่เกี่ยวกับแผนภาพเวนเพื่อเพิ่มความเข้าใจกันดีกว่าค่ะ ตัวอย่างนี้นะคะกำหนดแผนภาพดังนี้ค่ะ แผนภาพดังกล่าวนะคะก็จะมีวงกลมที่แทนเซต A ค่ะ วงกลมที่แทนเซต B นะคะ และก็วงกลมที่แทนเซต C ค่ะ จงหานะคะข้อที่หนึ่งค่ะเซต A intersect กับเซต B ค่ะ ข้อที่สองนะคะเซต A intersect กับเซต C ค่ะ ข้อที่สามนะคะเซต B intersect กับเซต C ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่ข้อหนึ่งกันนะคะ สมาชิกนะคะซึ่งอยู่ในเซต A intersect กับเซต B นะคะ หมายความว่าจะต้องเป็นสมาชิกที่อยู่ทั้งในเซต A และเซต B ค่ะ นักเรียนสามารถตอบได้ไหมคะว่าสมาชิกตัวใดที่อยู่ทั้งในเซต A และเซต B ค่ะจากแผนภาพ ถ้าเราพิจารณานะคะ เราจะเห็นว่า วงกลมที่แทนเซต A นะคะ และวงกลมที่แทนเซต B ค่ะ จะซ้อนทับกันนะคะ บริเวณเซต A ค่ะ ก็คือบริเวณนี้นั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะเซต A intersect กับเซต B นะคะ จึงเท่ากับเซตของ สาม สี่ และ หก ค่ะ ถัดมาที่ข้อที่สองนะคะเซต A intersect กับเซต C ค่ะ เราก็จะหานะคะสมาชิกที่อยู่ทั้งในเซต A และเซต C จากแผนภาพค่ะ นักเรียนสามารถตอบได้ไหมคะว่ามีสมาชิกตัวใดบ้าง ก็คือ สี่ นั่นเองค่ะ เนื่องจากวงกลมที่แทนเซต A นะคะ และวงกลมที่แทนเซต C นะคะ จะซ้อนทับกันบริเวณนี้ค่ะ ซึ่งบริเวณนี้นะคะก็มี สี่ เป็นสมาชิกค่ะ ดังนั้นนะคะข้อที่สองค่ะ เซต A นะคะ intersect กับเซต C นะคะ จึงเท่ากับเซตของ สี่ ค่ะ ถัดมาที่ข้อที่สามนะคะ เซต B intersect กับเซต C นะคะ เราก็จะทำการหาสมาชิกนะคะ ซึ่งอยู่ทั้งในเซต B และเซต C ค่ะ สมาชิกนั้นก็ได้แก่ ศูนย์ และ สี่ นั่นเองค่ะ เนื่องจากวงกลมที่แทนเซต B นะคะ และวงกลมซึ่งแทนเซต C นะคะ ซ้อนทับกันบริเวณนี้ค่ะ เราจะเห็นว่านะคะบริเวณนี้นะคะมีสมาชิกคือ ศูนย์ และ สี่ ค่ะ ดังนั้นนะคะเซต B นะคะ intersect กับเซต C ค่ะ จึงเท่ากับเซตของ ศูนย์ และ สี่ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูคำถามชวนคิดกันในวันนี้ดีกว่าค่ะ กำหนดให้ U นะคะแทนเอกภพสัมพัทธ์ค่ะ เซต A เซต B และเซต C นะคะเป็นสับเซตของเอกภพสัมพัทธ์ U ค่ะ Intersection นะคะของเซต A เซต B และเซต C คืออะไรนักเรียนสามารถตอบได้หรือเปล่าคะ เราสามารถนำข้อมูลนะคะ การ intersection กันของเซต A และเซต B มาพิจารณาค่ะ ความหมายของ intersection ของเซต A และเซต B นะคะ คือเซตที่มีสมาชิกแต่ละตัวค่ะ เป็นสมาชิกของทั้งเซต A และเซต B ค่ะ นักเรียนลองพิจารณาดูนะคะว่าถ้า intersection ของเซต A เซต B และเซต C จะมีความหมายว่าอย่างไร นั่นก็มีความหมายว่า intersection นะคะของเซต A เซต B และเซต C คือเซตที่สมาชิกแต่ละตัวนะคะเป็นสมาชิกของทั้งเซต A เซต B และเซต C นั่นเองค่ะ หมายความว่าสมาชิกเหล่านั้นนะคะ จะต้องเป็นสมาชิกทั้งที่อยู่ในทั้งในเซต A เซต B และก็เซต C ค่ะ สัญลักษณ์นะคะจะเขียนแทนด้วยเซต A ตามด้วยสัญลักษณ์ลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็ตามด้วยเซต B ค่ะ แล้วก็ตามด้วยสัญลักษณ์แบบเดิมนะคะ แล้วก็ตามด้วยเซต C ค่ะ ในที่นี้นะคะคุณครูจะขอเรียกสั้นๆว่าเซต A intersect กับเซต B intersect กับเซต C ค่ะ เดี๋ยวเรามาพิจารณาแผนภาพกันดีกว่านะคะ แผนภาพเวนนะคะ ในกรณีสามเซตจะเป็นลักษณะดังนี้ใช่ไหมคะ นักเรียนสามารถแลเงาบริเวณที่แสดงเซต A intersect กับเซต B intersect กับเซต C ได้หรือเปล่าคะ ว่าคือบริเวณใด ถ้าเราพิจารณานะคะ วงกลมซึ่งแทนเซต A ค่ะ และวงกลมซึ่งแทนเซต B นะคะ และวงกลมซึ่งแทนเซต C ค่ะ จะซ้อนทับกันนะคะ บริเวณนี้ค่ะ ดังนั้นนะคะ บริเวณนี้จึงเป็นบริเวณที่เซต A นะคะ intersect กับเซต B และ intersect กับเซต C ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างเพื่อเพิ่มความเข้าใจให้มากขึ้นกันดีกว่านะคะ ตัวอย่างนี้นะคะ ให้เซต A ค่ะ เท่ากับเซตของ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม และ สี่ ค่ะ เซต B นะคะ เท่ากับเซตของ ศูนย์ สี่ และ หก ค่ะ และเซต C นะคะ เท่ากับเซตของ ศูนย์ สาม หก และ เจ็ด ค่ะ จงหานะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ เซต A intersect กับเซต B นะคะ ข้อที่สอง เซต A intersect กับเซต C ค่ะ ข้อที่สาม เซต B intersect กับเซต C ค่ะ และข้อที่สี่ค่ะ เซต A intersect กับเซต B intersect กับเซต C ค่ะ เดี๋ยวเรามาพิจารณาทีละข้อกันดีกว่านะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ เซต A intersect กับเซต B นะคะ สมาชิกที่อยู่ในเซต A intersect กับเซต B นะคะ จะต้องเป็นสมาชิกที่อยู่ทั้งในเซต A และเซต B ค่ะ นักเรียนสามารถตอบได้ไหมคะว่ามีสมาชิกตัวใด นั่นก็คือมี ศูนย์ และ สี่ นั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ เซต A intersect กับเซต B นะคะ จึงเท่ากับเซตของ ศูนย์ และ สี่ ค่ะ เรามาดูที่ข้อที่สองนะคะ เซต A intersect กับเซต C ค่ะ นั่นก็คือการหาสมาชิกนะคะ ซึ่งอยู่ทั้งในเซต A และเซต C ค่ะ นักเรียนสามารถตอบได้ไหมคะว่ามีสมาชิกตัวใดบ้างที่อยู่ทั้งในเซต A และเซต C ก็คือ ศูนย์ และ สาม นั่นเองค่ะ ดังนั้นเซต A intersect กับเซต C นะคะ จึงเท่ากับเซตของ ศูนย์ และ สาม ค่ะ ข้อที่สามนะคะ เซต B intersect กับเซต C ค่ะ เซตนี้นะคะ สมาชิกนะคะ จะต้องเป็นสมาชิกที่อยู่ทั้งในเซต B และเซต C ค่ะ นั่นก็คือ ศูนย์ และ หก นั่นเองค่ะ ข้อที่สามนะคะ เซต B intersect กับเซต C จึงเท่ากับเซตของ ศูนย์ และ หก ค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ เซต A intersect กับเซต B intersect กับเซต C นะคะ สมาชิกนะคะ ก็จะต้องเป็นสมาชิกที่อยู่ทั้งในเซต A เซต B แล้วก็เซต C ค่ะ สมาชิกตัวดังกล่าวคืออะไรคะ ตอบได้ไหมคะ ก็คือ ศูนย์ นั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ เซต A intersect กับเซต B intersect กับเซต C นะคะ จึงเท่ากับเซตของ ศูนย์ ค่ะ เราสามารถใช้แผนภาพเวนนะคะ ในการพิจารณาหาคำตอบของตัวอย่างนี้ได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ อันนี้ก็เป็นแผนภาพเวนนะคะ แสดงเซตสามเซตในกรณีทั่วไปค่ะ เดี๋ยวเราจะนำสมาชิกนะคะ ที่อยู่ในเซต A เซต B และเซต C นะคะ ไปใส่ลงในแผนภาพกันค่ะ เริ่มต้นที่ศูนย์ค่ะ และนี่จะสังเกตเห็นว่าศูนย์นะคะ เป็นสมาชิกที่อยู่ทั้งในเซต A เซต B และเซต C นะคะ ดังนั้นนะคะ ศูนย์จะใส่บริเวณใดนักเรียนตอบได้ไหมคะ ศูนย์ก็จะใส่บริเวณนี้ค่ะ ถัดมาที่หนึ่งค่ะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าหนึ่งนะคะ เป็นสมาชิกที่อยู่ในเซต A เท่านั้นนะคะ ดังนั้นนะคะ หนึ่งจึงถูกใส่ได้บริเวณนี้ค่ะ ถัดมาที่สองนะคะ เราจะเห็นว่าสองนะคะ ก็เป็นสมาชิกนะคะ ซึ่งอยู่ในเซต A เท่านั้นเช่นกันค่ะ ดังนั้นสองจึงใส่บริเวณนี้ค่ะ เรามาดูที่สามบ้างนะคะ สามนะคะ เป็นสมาชิกที่อยู่ทั้งในเซต A และเซต C นะคะ ดังนั้นนะคะ สามจึงใส่บริเวณนี้ค่ะ เพราะบริเวณนี้นะคะ เป็นบริเวณที่อยู่ในเซต A และเซต C ค่ะ แต่ไม่อยู่ในเซต B นะคะ เรามาดูที่ตัวถัดมาคือสี่ค่ะ สี่นะคะ เป็นสมาชิกที่อยู่ในเซต A เซต B นะคะ แต่ไม่อยู่ในเซต C ค่ะ ดังนั้นนะคะ สี่จึงใส่บริเวณนี้นั่นเองค่ะ หลังจากนั้นเรามาดูที่หกนะคะ เราจะสังเกตเห็นว่าหกนะคะ เป็นสมาชิกที่อยู่ในเซต B และเซต C นะคะ ดังนั้นนะคะ เราจึงจะใส่บริเวณนี้ค่ะ และตัวสุดท้ายคือเจ็ดค่ะ และนี่จะสังเกตเห็นว่าเจ็ดนะคะ เป็นสมาชิกที่อยู่ในเซต C เท่านั้นค่ะ ดังนั้นนะคะ เจ็ดจึงใส่บริเวณนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้อที่หนึ่งกันนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ เซต A intersect กับเซต B นะคะ ถ้าพิจารณาจากแผนภาพนะคะ ก็คือบริเวณที่วงกลมที่แทนด้วยเซต A นะคะ และวงกลมที่แทนด้วยเซต B นะคะ ซ้อนทับกันค่ะ เราจะเห็นว่าก็คือบริเวณนี้ค่ะ ดังนั้นนะคะ เซต A intersect กับเซต B จึงตอบว่าเซตของศูนย์และสี่ค่ะ ข้อที่สองนะคะ เซต A intersect กับเซต C นะคะ ก็คือบริเวณที่วงกลมที่แทนเซต A นะคะ และวงกลมที่แทนเซต C ค่ะ ซ้อนทับกันค่ะ ก็คือบริเวณนี้นั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ ข้อที่สองนะคะ จึงตอบว่าเซตของศูนย์และสามค่ะ ข้อที่สามนะคะ เซต B intersect กับเซต C ค่ะ จะสังเกตเห็นว่านะคะ วงกลมที่แทนเซต B นะคะ และวงกลมซึ่งแทนเซต C ค่ะ ซ้อนทับกันบริเวณนี้ค่ะ ดังนั้นนะคะ ข้อที่สามจึงตอบว่าเซตของศูนย์และหกค่ะ เรามาดูที่ข้อสุดท้ายค่ะ ข้อที่สี่นะคะ เซต A intersect กับเซต B intersect กับเซต C นะคะ ก็คือบริเวณที่วงกลมทั้งสามนะคะ ซ้อนทับกันค่ะ นั่นก็คือตรงกลางนี้เองค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ข้อที่สี่จึงตอบว่าเซตของศูนย์ค่ะ เดี๋ยวเราไปทบทวนสิ่งที่ได้เรียนรู้กันในวันนี้กันดีกว่าค่ะ intersection นะคะของเซต A และเซต B นะคะ ก็คือเซตนะคะที่สมาชิกแต่ละตัวค่ะ เป็นสมาชิกของทั้งเซต A และเซต B นะคะ เราจะเขียนแทนด้วยเซต A ค่ะ ตามด้วยเครื่องหมายลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ตามด้วยเซต B ค่ะ โดยบทนิยามนะคะของเซต A intersect กับเซต B นะคะ จะเท่ากับเซตนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยสมาชิก x ค่ะ โดยที่ x เป็นสมาชิกของเซต A นะคะ และ x เป็นสมาชิกของเซต B ค่ะ ซึ่งเราสามารถเชื่อมโยงนะคะ การ intersection กันนะคะ และแผนภาพได้ดังนี้ค่ะ แผนภาพแรกนะคะ ส่วนที่แลเงาค่ะ คือส่วนที่เซต A intersect กับเซต B ค่ะ แผนภาพที่สองนะคะ เป็นแผนภาพที่เซต A และเซต B นะคะ ไม่มีสมาชิกร่วมกันค่ะ เซต A intersect กับเซต B จึงเท่ากับเซตว่างค่ะ แผนภาพที่สามนะคะ เป็นแผนภาพที่เซต B นะคะ เป็นสับเซตของเซต A นะคะ ส่วนที่แลเงาก็คือเซต A intersect กับเซต B ค่ะ ซึ่งจะเท่ากับเซต B นั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ เรายังสามารถระบุการ intersection กันของเซตสามเซตได้ดังนี้ค่ะ intersection นะคะของเซต A เซต B และเซต C นะคะ ก็คือเซตนะคะที่สมาชิกแต่ละตัวค่ะ เป็นสมาชิกของทั้งเซต A เซต B และเซต C นะคะ ส่วนที่แลเงานะคะ ในแผนภาพก็คือส่วนที่เซต A intersect กับเซต B intersect กับเซต C ค่ะ ก่อนจะจากกันนะคะ คุณครูก็มีแบบฝึกหัดนะคะจำนวน สี่ ข้อให้นักเรียนลองไปฝึกทบทวนกันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ